อืมเน่ เน่โดนดิบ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  เอ๊ เน่ ไป มันดิบเกิน โอ้โหย ต้องเปลี่ยนรถแล้วว่ะ อืม เอ๊ เน่ เน่ ช้าอย่างกระเต่าเรียกแม่ สามสองเดินทาง สู่ภูเขาเอเวอเรสต์ เหมือนเราต้องแข่งกับรถมอไซค์ แล้วมอไซค์มาอยากแข่งกับเรานะเนี่ย แต่ไงก็ไม่ทันหรอก เอ๊ เน่เราสปอร์ต สีฟ้าเอ๊ คลิปนี้ก็คือคลิปทดสอบความเร็ว เอ๊ เน่ นี่นำมาอีกที ตัวเร็วกัน เปลี่ยนรถเป็นอย่างเช่นมอไซค์บ้างดีกว่า เอ๊เน่ เอ็นเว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  เอ็ ต้องบอกว่ารถนี้จะเรี รีอะไรล่ะดีที่สุดแล้ว ตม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 ตึมตึมตึม ตึมตึมตึม โอเคใกล้ถึงปั๊มน้ำมันเลยไม่ใช่ใกล้ถึงอ่ะ เอ้ยเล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 ย ก็ว่าจะมาหาอะไรกินสักหน่อยที่เซเว่น เป้าหมายของเราคือเซเว่นอีเลฟเว่น เอ็นเอ็นเอ็น เป้าหมายคือเซเว่นอีเลฟเว่น รีบโอเคจอดเราไว้ตรงนี้แหละ ในที่สุด เออ ประตูเซเว่นอยู่ตรงไหนประตูเซเว่นอยู่ตรงไหนอ๋อโอเค จะซื้อขนมกินแล้วโอเค bye bye จุ๊บจุ๊บจมูกจมูกฟันดีฟันดีโอเคซื้อขนมเสร็จแล้ว ขโมยมาเลยไม่มีพนักงาน ไปดีกว่า บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจมูกจมูกฟันดีฟันดี